พระเจ้าทรงเป็นพระผู้สร้างสำหรับทุกสิ่ง ทุกสิ่งเกิดขึ้นโดยฝีพระหัตถ์ของพระเจ้า สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่พลังแห่งชีวิต พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ วันนี้เราจะมาพูดถึงในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่ มีทั้งหมด สามสิบห้า ข้อ ในหัวข้อที่บอกว่า พระเจ้าพระผู้สร้าง เราไปฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ
พระองค์ทรงตั้งแผ่นดินโลกไว้บนรากฐานของมัน เพื่อมิให้มันสั่นคลอนเป็นนิจนิรันดร์
พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่นะครับ เป็นบทกวีเรื่องราวเกี่ยวกับพระผู้สร้างของพระเจ้า เป็น เป็นบทกวีที่พูดถึงพระเจ้าในฐานะพระผู้สร้างสิ่งสารพัด มันมีทั้งหมดสี่บทด้วยกันครับ หนึ่งก็คือบทที่แปด บทที่สิบเก้า บทที่ยี่สิบเก้า และบทที่หนึ่งศูนย์สี่ บทพระคัมภีร์เหล่านี้ทั้งสี่บทเป็นบทกวีที่พูดถึงพระเจ้าทรงเป็นพระผู้สร้าง ด้วยเหตุนี้หลายๆคนใช้สดุดีบทนี้ในการ ฉลองขึ้นบ้านใหม่ หรือพิธีถวายอาคาร และสถานที่ต่างๆ แม้ไม่ได้ระบุว่าใครเป็นผู้เขียนสดุดีบทนี้หรือบทเพลงบทนี้ พระคัมภีร์ฉบับเซโทเชนนะครับ และเอกสารโบราณกล่าวถึงว่าดาวิดเป็นผู้เขียนในพระวจนะของพระเจ้าบทนี้ พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ ดาวิดขึ้นต้นและจบลงโดยการเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยข้อความที่กินใจอย่างมาก อย่างเช่นว่าจิตใจของข้าพเจ้าเอ๋ยจงสาธุการแด่พระเจ้าในข้อที่หนึ่ง จิตใจของข้าพเจ้าเอ๋ยจงสาธุการแด่พระเจ้าจงสรรเสริญพระเจ้าในข้อที่สามสิบห้า ขึ้นต้นโดยการสรรเสริญพระเจ้าและจบลงด้วยการสรรเสริญพระเจ้าด้วยเช่นกัน พี่น้องครับในสดุดีบทนี้ดาวิดได้สรรเสริญพระเจ้าเพราะบรรดาสิ่งต่างๆที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นมา ได้อย่างอัศจรรย์ สิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมาอย่างอัศจรรย์นั้นก็คือมีอะไรบ้างครับ ภาพพื้นฟ้า แสงสว่างซึ่งเปรียบเสมือนเสื้อคลุมของพระเจ้าในข้อที่สอง ต่อมานั่นคือเมฆและลม ซึ่งเปรียบเสมือนพาหนะและผู้สื่อสารของพระเจ้าในข้อที่สามถึงสี่ ต่อมานะครับแผ่นดินโลก พระเจ้าทรงสร้างรากฐานของแผ่นดินโลกเพื่อมันจะไม่สั่นคลอนตลอดไปเป็นนิจในข้อที่ห้า โลกของเราในยุคแรกๆซึ่งปกคลุมไปด้วยน้ำและต่อจากนั้นมาพระเจ้าทรงแยกน้ำออกจากพื้น และทรงกำหนดขอบเขตต่างๆบนพื้นโลกใบนี้ พระองค์ทรงวางขอบเขตไม่ให้มันข้ามไปข้ามมาเพื่อไม่ให้มันคุมแผ่นดินโลกอีกในข้อที่หกและเก้า นะครับหลังจากนั้นพระเจ้าทรงกระทำให้แผ่นดิน เหมาะแก่การปลูกพืชต่างๆในข้อที่สิบถึงสิบสาม พี่น้องครับพระเจ้าทรงทำให้แผ่นดินเกิดอาหารสำหรับสัตว์ป่า นกและก็มนุษย์ในข้อที่สิบสี่ถึงสิบหก ต้นไม้และภูเขาเป็นที่อยู่อาศัยของนกและสัตว์ป่าในข้อที่สิบเจ็ด สิบแปด เมื่อดูสิ่งต่างๆสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมาบนโลกใบนี้ดาวิดกล่าวแบบนี้ครับบอกว่า แผ่นดินโลกก็อิ่มด้วยผลพระราชกิจของพระองค์ ในข้อที่สิบสามคำว่าอิ่มในที่นี้ มีความหมายคำว่ามากมาย นะครับ หมายถึงว่าโลกที่พระเจ้าทรงสร้างเต็มไปด้วยพืชพันธุ์หรือสิ่งมีชีวิต อย่างที่ไม่มีในดวงดาวดวงไหนเลยนอกจากดวงดาวดวงนี้ ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ดวงดาว เป็นเครื่องหมายกำหนดฤดูกาลและบอกเวลาสำหรับในการใช้ชีวิตของมนุษย์และสัตว์ป่าในข้อที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม พูดถึงเรื่องนี้ พี่น้องครับ เราลงมาที่ท้องทะเล ท้องทะเลที่กว้างใหญ่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตทั้งเล็ก น้อยและใหญ่ หนึ่งในสิ่งนั้นสิ่งมีชีวิตในท้องทะเลนี้น่าอัศจรรย์ใจเพราะขนาดของมันใหญ่มากพอๆกับเรือที่แล่นไปมาในทะเลคือเลวีอาธานะครับในข้อที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก เมื่อมองไปยังสิ่งต่างๆสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมาดวงดาวต่างๆข้าแต่พระเจ้า พระราชกิจของพระองค์มากมายจริงๆนะครับพระองค์ทรงสร้างการงานทั้งสิ้นด้วยสติปัญญาของพระองค์แผ่นดินโลกมีสิ่งทรงถูกสร้างเต็มไปหมดในข้อที่ ยี่สิบสี่ ดาวิดกล่าวแบบนี้ พระเจ้าไม่เพียงแค่สร้างสิ่งสารพัดทั้งปวงเท่านั้นแต่พระองค์ยังคงสร้างผู้ที่อุปถัมภ์เลี้ยงดูและดูแล นะครับ บรรดาสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นมาทุกอย่าง ดาวิดบอกว่า บรรดาสิ่งที่มีชีวิตทั้งหลายที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมา ต้องพึ่งพาพระเจ้าทั้งนั้น เมื่อพระองค์ทรงยื่นพระหัตถ์ออกมามันก็อิ่มหนำด้วยของดี การมีชีวิตอยู่หรือการจบชีวิตทุกสิ่งขึ้นอยู่กับพระเจ้า เมื่อพระองค์ทรงเอาลมหายใจมันไปเสียมันก็ตายและกลับกลายเป็นผลครีในข้อที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ ทุกสิ่งที่อยู่บนโลกใบนี้ อยู่ใต้อำนาจของพระเจ้า หากพระเจ้าจะเอาลมหายใจออกไปเสีย ร่างกายของเราก็กลายเป็นผงคลี พี่น้องครับในตอนท้ายของบทเพลงนี้ดาวิดบอกถึงพระเกียรติและความพึงพอใจของพระเจ้า สิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมานะครับความพอใจของพระเจ้าในสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมาในข้อที่สามสิบเอ็ด ด้วยเหตุนี้ดาวิดจึงกล่าวว่า ข้ามีชีวิตอยู่ตราบใดข้าจึงร้องเพลงสรรเสริญขนาดข้ายังเป็นอยู่ ข้าจะร้องเพลงสดุดีถวายแด่พระเจ้าในข้อที่สามสิบสาม และจบบทเพลงของการสรรเสริญในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า จิตใจของข้าพเจ้าเอ๋ยจงสาธุการแด่พระเจ้าจงสรรเสริญพระเจ้าเถิด ในข้อที่สามสิบห้า พี่น้องที่รักสิ่งที่เราเห็นเนี่ยนะครับว่า พระเจ้าทรงเป็นผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน ทุกๆอย่างที่เราเห็น และพระเจ้าทรงเป็นนักประดิษฐ์ที่มีความเฉลียวฉลาด คนใดๆจะเทียบกับความสามารถของพระเจ้าและผลงานของพระเจ้าได้เล่า ไม่มีใครเทียบกับความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าได้และความน่าอัศจรรย์ที่เกินที่มนุษย์จะเข้าใจได้ สติปัญญาของ ผู้ประดิษฐ์ บนโลกใบนี้เช่นเดียวกันผลงานแห่งการทรงสร้างของพระเจ้าก็สะท้อนถึงพระปัญญาอันล้ำเลิศและหาที่สุดของไม่ได้สำหรับพระองค์ นะครับพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่มีสติปัญญาที่ล้ำเลิศและเป็นนักประดิษฐ์ที่เก่งที่สุด ด้วยเหตุนี้เองเมื่อเรามองไปถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างสิ่งสารพัดที่อยู่รอบๆข้างกายเรานั้นคือฝีพระหัตถ์ของพระเจ้า เราจึงต้องสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าในทุกสิ่งที่เรามองเห็น และขอบคุณพระเจ้าที่เรายังมองเห็นสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างให้กับเรา อีกผลงานหนึ่งที่ทำให้เราต้องสรรเสริญพระเจ้าและขอบคุณพระเจ้าคือการทรงสร้างมนุษย์ อย่างเช่นเราอย่างเราทั้งหลาย พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์เนี่ยให้แตกต่างจากทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าทรงสร้าง นะครับในจักรวาล ก็ดี โลกใบนี้ก็ดีเพราะมนุษย์ถูกสร้างตามพระฉายาของพระเจ้า นะครับมนุษย์จึงเป็นเพียงสิ่งที่ถูกสร้างเดียวที่สามารถสื่อสารกับพระเจ้าได้ นะครับมนุษย์เป็นเพียงสิ่งเดียวที่สามารถสื่อสารกับพระเจ้าได้ ไม่เพียงเท่านั้นแม้มนุษย์ล้มลงในความบาปตั้งแต่แรกปฐมกาล แต่พระเจ้าก็ทรงประทานพระผู้ไถ่ เพื่อเราทั้งหลายจะออกจากความผิดบาปได้และทรงช่วยเราทั้งหลายขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง คือให้เรายืนขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าผู้หนึ่งผู้ใดที่พระองค์ทรงทราบอยู่แล้วผู้นั้นพระองค์ทรงตั้งไว้ให้เป็นลักษณะพระฉายและพระบุตรของพระองค์เพื่อพระบุตรนั้นจะได้เป็นบุตรหัวปีท่ามกลางพวกพี่น้องเป็นอันมากในโรมบทที่แปดข้อที่ยี่สิบเก้า พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ สิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างนั้นเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ไม่ว่าทั้งสิ่งที่อยู่รอบกายเราไม่ว่าทั้งสิ่งที่อยู่ในเรา ทุกสิ่งพระเจ้าทรงประดิษฐ์ประดาขึ้นมาอย่างประณีตและสร้างด้วยความประนีประนอมในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายเมื่อมองเห็นแล้วจงขอบคุณพระเจ้าด้วยเถิด เมื่อเรามองเห็นสิ่งที่อยู่รอบข้าง เมื่อเราเห็นสิ่งที่อัศจรรย์ที่เป็นสิ่งที่รอบข้างเราจงขอบคุณพระเจ้าเถิด เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงรักเรา ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงคิดถึงเราในการดำเนินชีวิต พระบิดาผู้เป็นที่รักของข้าพระองค์ทั้งหลาย เราทั้งหลายจึงมอบฝากชีวิตของเราไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ในทุกๆเรื่องราวทุกๆอย่างทุกๆสิ่ง พระเจ้าค่ะ ขอพระเจ้าทรงโปรดพระเมตตาในการดำเนินชีวิตของเรานั้น ที่เราจะสรรเสริญพระเจ้าได้ ขอบคุณพระองค์ในทุกๆสิ่งที่ฐานด้วยความเชื่อในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับ อย่าลืมว่าพระเจ้าทรงรักเรา และทรงสร้างเราทั้งหลายด้วยความประนีประนอมนะครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตานะครับ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเชิญพรทุกคนครับ